สวัสดีและผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับนะผมก็จะพาทุกคนนะมาดู skin ใหม่นะครับผมนะไม่ใช่ skin ใหม่ดิเป็นโกโจของ ยอนนะครับผมนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมที่มุราซากิแบบปืนกลแน่เลยที่เข้าที่ผมคิดด้วยทุกคน ซึ่งไอ้ mod นี้นะครับมันเป็น mod นะผมไม่ได้เป็นคนทำนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เครดิตไว้ใต้คลิปนะเป็นคนเวียดนามเป็นคนทำนะครับผมเนาะโอเคนะครับนะมาดูกันดีกว่านะครับนะการยิงปกติเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบอันนี้ก่อน up level ก่อนมา โอเค เฮ้ยเหี้ยแค่แบบคิดก็เท่แล้วทุกคนนะครับนะยอนเป็นแบบโกโจนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะเดี๋ยวรอดูกัน โอเคนะการยิงปกตินะครับผมนะก็จะยิงประมาณนี้นะครับผมนะโอเคพอกันเดี๋ยวแม่งมันจะยิงรัวนะครับผมนะโอเค skill หนึ่ง อุ้ย อุ้ยได้อยู่เนี่ยหาไปเล่นไปพลังอะไรวะของโกโจไม่น่ามีนะพลังนี้ไม่รู้อ่ะ อันนี้มันเอาปั่นเอาฮาแล้วทุกคนมันไม่ได้แบบว่าจะเอาแบบเป๊ะเหมือน deluxe อะไรอย่างงี้นะครับผมนะเออโอเคอันนี้ก็ได้เป็นมุราซากิป่ะนะครับผมนะลองดู อุ้ย อุ้ยใช่ป่ะเฮ้ยมันไม่ใช่มุราซากินี่ว่ามัน ใช่ป่ะวะไม่รู้ว่าทุกคน เหมือนมันยิงพลังออกไปเลยอะทุกคนดูดิ เฮีย ดูดิดูดิดูดิ ดูดิ อุ้ยโอเคเราดู ulti กันดีกว่านะครับผม อ๋อประมาณนี้นะครับนะกลางอาณาเขตเดี๋ยวอันนี้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแปลกๆว่ะไอ้เหี้ย ดูวะ เดี๋ยวดูสอนลูกศรย้อยมันคืออะไร โอ้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะเออมันก็เท่อยู่นะทุกคนทำไปเล่นไป โอเคเราไปดู passive ของมันดีกว่านะครับผมนะว่าจะเป็นยังไง passive ลูกพี่ผมเฮียดูดิชื่อ มุราซากิแบบปืนกล เฮียอุ้ยเท่ว่ะ โอ้ย ดูดิ <laughs> เฮียโคตรเท่อะ โอ้มันไม่ไอ้ที่มันปืนกลเร็วทุกคน เฮียผมบอกเลยว่าโกโจร่างนี้ถ้ามันแบบมุราซากิแบบร่างปืนกลนะโคตรโหด เฮียดูดิ อุ้ยสุดโหดเลยทุกคน เฮียผมว่าผมชอบ skill สองสุดละดูดิมันไกลอะแล้วก็มันค่อยๆไปฮะ เนี่ย เฮ้ยผมว่าแล้วแม่งต้องมุราซากิแบบปืนกล อย่าเข้ามาใกล้โกยิง ยิง เฮียมุราซากิรัวๆเลย เฮียตาย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคผมลองอัพตังค์ดู มันจะ แรงๆสมกับเป็นโกโจนะทุกคน ยิงป้อม ตายเฮ้ยดูไปดูมาผมชอบเลยทุกคนเอฟเฟกต์แม่งดูสะใจเดีย ใครคิดเห็นกันยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้นะแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบอ่ะทุกคนแบบว่าเอฟเฟกต์มันดูสะใจดีถึงมันจะไม่เข้ากับโกโจก็เถอะแต่มันก็สะใจดีอะดูดิเฮียดูดิ ดูดิ เฮียโคตรสะใจ เฮ้ยมันสะใจจริงก็ได้ผมชอบ
ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น roam ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะผมแนะนำร้าน 24 pay เลยนะครับเป็นร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงนะครับผมนะเราสามารถที่เข้าไปเติมตอนไหนก็ได้นะเติมปุ๊บคูปองเข้าปั๊บเลยนะครับผมและทางร้านยังมีบริการเติมเกมราคาถูกอีกมากมายนะครับและทั้งเกมบนมือถือและเกมบน PC เลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอน 100%
ชอบเฮ้ยเล่นไปเล่นมาผมเริ่มชอบแล้วทุกคน ดูดิเอฟเฟกต์แบบโคตรสะใจอะไม่ใช่มุราซากิแบบปืนกลเลยทุกคน ก็มาดิ โอ้ย ก็มาดิทำไมผมยิงเบาอย่างกูออกของเร็วเนี่ย ก็ของปกตินี่หว่ามันรู้สึกยิงเบาอ๋อมันยิงแทงมันต้องมีไอ้นี่ทุกคน ทารอนนะฮะ ของกูเนี่ยรูดแรงจัดเลยผมมีทารอน แล้วยอนกูเอา <laughs> ยอนกูเอาเอ็กซ์คิวมาเหรอวะทุกคน <laughs> อุ้ยโคตรมันอะบอกเลยเอฟเฟกต์โคตรอลังการอะเชี่ย ผมจะลอง ulti รัวๆดูนะ เหี้ยกลางอาณาเขตไง โอ้ยเอฟเฟกต์กลางอาณาเขตของจริงทุกคน โอ้ย โอ้ยแหลกเลย เอ้าทำไมมันไม่โดนอันนี้เลยวะ เอ้า ทำไมเทนมันไม่โดน ulti หัวเลยวะทุกคน อ๋อโดน แต่ว่ามันไม่เข้าเหรอหรือว่าอะไรวะงง ยิงแม่งเลยอะ เรียบร้อยตายเอฟเฟกต์แม่งสะใจจริงทุกคนที่ผมชอบนะทำเล่นไปเล่นไปเล่นมาเลย ulti โคตรเบาเลยย้อนแม่งไง เจอลูดตาย โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับนะอย่างที่เห็นเลยนะครับนะก็ยอน skin โกโจนะครับผมนะมันก็ไม่ถามว่าเข้าไหมไม่เข้านะแต่ผมชอบนะครับผมนะ ผมว่าได้อยู่นะเว้ยเอาจริงว่า <laughs> มุราซากิแบบปืนกลนะทุกคนดูดิแต่ว่ามันไม่มี แต่ว่าไอ้มันไม่เชิงไม่มีมันมีอะแต่ว่ามันเร็วจัดเลยไอ้พวกที่มันเอาอะไรวะ ลูกแก้วสีฟ้ากับสีม่วงป่ะหรือสีแดงนะครับเอามารวมกันอะดูมันมีนะทุกคนแต่มันไวจัดเลยดูดิ skill สองมีป่ะ skill สองแม่งแทบไม่เห็นเลยทุกคน หรือมันไม่มีก็ไม่รู้ ulti เงี้ย แต่ว่าจะมีตอนยิง passive ทุกคนดูดิเห็นปะแต่มันเร็วจัดเลยทุกคน โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะคิดเห็นกันยังไงกับยอน skin โกโจนะครับผมนะมันไม่เข้านะแต่ว่าผมชอบว่ะ แม่งสะใจดีนะตอนยิงดูดิ เฮียยิงกูยิง ยิงยิง แตกเรียบร้อย <laughs> โอเคบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย